วันนี้นายกพร้อมกับทีมเศรษฐกิจออกมาแถลงแล้วนะครับหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับให้เยียวยาสองเดือนเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับลดค่าน้ำค่าไฟอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมาตรการเยียวยาที่ให้สองเดือนเนี่ยเดี๋ยวรอรายละเอียดจากกระทรวงการคลังนะครับว่าจะพิจารณาให้ดำเนินการด้วยวิธีการใดนะครับ จำชื่อแอปพลิเคชันเราชนะ ดอท คอม หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เอาไว้นะครับเพราะว่าแอปพลิเคชันนี้แล้วก็เว็บนี้คุณจะต้องใช้ในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนที่รัฐบอกไปนะครับแต่อย่าเพิ่งไปลงครับเขายังไม่เปิดจะเปิดเมื่อไหร่ล่ะรอนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันที่สิบเก้าก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงระหว่างนี้เขาจะไปหารือกันนะครับว่าอาชีพไหนควรจะได้ไม่ได้บ้างนะครับ แต่แน่นอนนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจไม่ได้นะครับ เกษตรกรกลุ่มอาชีพอื่นๆกลุ่มอาชีพอิสระมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบนะครับ ได้พร้อมกันครับทีนี้เกษตรกรก็ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับเราไม่ได้ใช้ฐานฐานข้อมูลของกระทรวงเกษตรนะฮะคุณต้องลงแอปพลิเคชันใหม่ หรือว่าลงทะเบียนในเว็บใหม่เหมือนกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับสำหรับคนที่เคยได้เราไม่ทิ้งกันในรอบแล้วรอบที่แล้วนะครับมันไม่ได้ได้ออโต้นะครับคุณก็ต้องลงทะเบียนครับได้เงินไม่เกินต้น